วันนี้เราจะพามารู้จักกับเครื่อง bambily เครื่องมือวัดไข้สำหรับเด็กกันค่ะ เครื่อง bambily เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทางโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมานำเข้ามาใช้กับผู้ป่วยเด็ก ซึ่งเครื่อง bambily นี้จะสามารถวัดไข้ของน้องๆหนูๆได้ค่ะ โดยเราจะติดเครื่อง bambily ที่แขนของน้องๆ ซึ่งเครื่องนี้จะสามารถส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปที่เคาน์เตอร์พยาบาลเมื่อน้องๆมีไข้ เพื่อที่เราจะได้ดูแลน้องได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่วางใจได้เลยนะคะ โดยเครื่อง bambily นี้จะวัดไข้น้องๆหนูๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วางใจให้เราดูแลนะคะ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล